สวัสดีค่ะ Aries Medical Clinic นะคะ วันนี้พบกับคุณ
วสันต์สัมมทัศน์ครับ ตอนนี้อายุ สามสิบแปด ปีครับ ก็ได้มาปลูกผมกับทางคลินิกแห่งนี้ก็เป็นเวลา ห้า เดือนแล้วครับ ตอนจากตอนแรกที่ผมบางมากต้องไว้ผมยาวเพื่อเอามาปิดผม ก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำกับคลินิกแห่งนี้ครับ
ค่ะ
ก็ช่วงที่มาทำก็ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นครับ พอมาทำแล้วก็รู้สึกไม่มีความเจ็บอะไรเลยนอกจากฉีดยาชาแค่นิดหน่อย หลังจากทำไปแล้วก็ชิลๆเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูผมตรงที่ปลูกไปนะคะ
อันนี้นะคะที่ปลูกไปแล้วนะคะ
ครบห้าเดือน
ครบห้าเดือนนะคะ นี่
ขอบหน้าชัดขึ้นเลยนะคะ
ดูหล่อขึ้นด้วยนะคะ ที่ปลูกไป
มั่นใจขึ้นเลยไหมคะพี่
ดูมั่นใจ
มั่นใจขึ้นเยอะเลยครับ
มั่นใจขึ้นเลยเนาะ
ขึ้นเนาะ อันนี้ก่อนปลูกพี่วสันต์นะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพกันนะคะ ก่อนปลูก
นี่นะคะ
อันนี้เลย
ก่อนปลูกของพี่วสันต์เนาะ
เทียบให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ อืม ขอบหน้าชัดขึ้นเลย ดูหนุ่มเลย
ค่ะ ดูหล่อขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ นี่นะคะ ด้าน ด้านข้างนะคะ
ด้านข้าง
เข้าไปใกล้ๆหน่อย
ด้านข้าง
นี่นะคะ
โอเค
อันนี้เดี๋ยวฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังมองหาค็ลินิกหน่อยนะคะ
ก ก็ใครที่กำลังหาคลินิกนะครับ ผมก็ขอแนะนำเลยครับที่ Aries Clinic แห่งนี้นะครับ ซึ่งเขาบริการดีมากครับ ใส่ใจดูแลลูกค้าทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็ใช้ได้ดีทุกตัวเลยนะครับ ผมลองใช้มาแล้วก็โอเคครับ มั่นใจขึ้นเยอะเลยครับ ขอแนะนำให้มากันนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ท่านใดสนใจก็ทักได้ทางช่องแชทเพจเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ยังไงฝากดูแลตัวเองต่อเนื่องด้วยนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณ